ลมกระโชกแรงถล่มยับเวทีพังลมเปลี่ยนทิศเตรียมรับพายุฤดูร้อนเริ่ม 23-26 เมษายน ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะวันศุกร์ที่ 21 เมษายน 2566 คลิปนี้ขอพาทุกท่านติดตามลักษณะอากาศในบริเวณประเทศไทยที่ยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในหลายพื้นที่ อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพทำให้เป็นโรคลมแดดได้ส่วนค่าฝุ่นละอองหมอกควัน PM 2.5 ในขณะนี้เริ่มดีขึ้นเนื่องจากมีฝนฟ้าคะนองและมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นเมื่อวานที่ผ่านมาซึ่งนอกจากจะทำให้ค่าฝุ่นละอองลดลงยังส่งผลทำให้เกิดความเสียหาย หลังคาอาคารบ้านเรือนถูกลมกระโชกแรงพัดปลิวหายไป รวมถึงเวทีหมอลำก็ถูกพัดพังลงไม่เป็นท่าพ่อค้าแม่ค้าต่างโอดครวญขาดทุนย่อยยับซึ่งตลอดทั้งเดือนเมษายนนี้บริเวณประเทศไทยของเราจะมีพายุฤดูร้อนกระจายตัวออกเป็นช่วงๆเราจะพาทุกท่านไปติดตามกันว่าพายุฤดูร้อนดังกล่าวจะเกิดขึ้นอีกในช่วงไหนพื้นที่ใดจะได้รับผลกระทบกันบ้างไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากเหตุการณ์ในคลิปจะเห็นได้ว่าในช่วงดังกล่าวไม่มีฝนเกิดขึ้นเลยแต่ลมที่เกิดขึ้นค่อนข้างกระโชกแบบรุนแรงส่งผลทำให้เวทีหมอลำซิ่งระเบียบวาทศิลป์พังคลืนลงมา โดยสถานการณ์ลมกระโชกแรงดังกล่าวไม่ได้สร้างความเสียหายเฉพาะเวทีเท่านั้น ผู้คนที่เข้ามาร่วมงานรวมถึงพ่อค้าแม่ค้าที่กำลังเริ่มขายของดีก็ต้องหยุดชะงักและหนีกันแบบจ้าละหวั่น นี่คือผลกระทบของพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้น แอดมินและทีมงานจึงได้แจ้งเตือนเพื่อให้พื้นที่เสี่ยงภัยต่างๆได้รับรู้และเตรียมตัวเฝ้าระวังโดยไม่ตื่นตระหนกตกใจ เมื่อเจอกับสถานการณ์ต่างๆดังกล่าวจะได้รู้เท่าทันเตรียมตัวรับมืออย่างไร เพื่อหลีกเลี่ยงหรือลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นต่อทั้งชีวิตทรัพย์สินรวมถึงผลผลิตทางการเกษตรในพื้นที่นั้นๆการเมื่อวานที่ผ่านมามีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงทำให้บ้านเรือนพ่อแม่พี่น้องเสียหายหลังคาปลิวอีก55หลังคาเรือนจากการรายงานของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โดยกระจายตัวอยู่ในบริเวณจังหวัดเชียงรายน่านหนองคายและจังหวัดเลยบางบ้านหลังคาปลิวไปเหลือแต่เสาไม้อย่างเดียวบางบ้านพังระเนระนาดไม่เหลือชิ้นดีไม้ลงไปกองกับพื้นแต่อย่างไรก็ดีลักษณะอากาศโดยทั่วไปช่วงนี้บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีความร้อนถึงร้อนจัดซึ่งพื้นที่ใดได้รับผลกระทบและได้รับความเสียหายต้องการความช่วยเหลือให้ติดต่อขอความช่วยเหลือได้ที่เบอร์ 1784 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะในขณะที่พื้นที่ส่วนใหญ่อาจไม่มีฝนโดยจากโมเดลจะเห็นได้ว่าบริเวณประเทศไทยของเรายังคงได้รับอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนที่เข้าปกคลุมถึงแม้ว่าลมจะเปลี่ยนทิศมาเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้และลมตะวันตก ที่พัดนำความชื้นจากฝั่งอันดามันเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรา แต่จากเหตุการณ์เมื่อวานที่ผ่านมาแอดมินได้แจ้งเอาไว้แล้วว่าคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่เคลื่อนตัวปกคลุมจึงทำให้เกิดฝนขึ้นในเมื่อวานนะคะแต่วันนี้คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนั้นได้เคลื่อนตัวออกไปแล้วส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเราวันนี้จะมีฝนลดน้อยลงเหลือเพียงประมาณ10%ของพื้นที่เท่านั้นซึ่งลักษณะอากาศเช่นนี้จะมีต่อเนื่องไปจนถึงในวันพรุ่งนี้ซึ่งลักษณะอากาศโดยทั่วไปยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันส่วนบริเวณภาคใต้ถือว่ายังคงมีฝนเกิดได้มากกว่าพื้นที่อื่นๆโดยจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นประมาณ10%ถึง20%ของพื้นที่จากอิทธิพลของลมที่พัดเข้าหาทางด้านทิศตะวันตก พัดเติมความชื้นจากฝั่งทะเลอันดามันส่วนลมตะวันออกพัดนำความชื้นจากฝั่งอ่าวไทยเข้าไปเสริมในบริเวณภาคใต้ตอนล่างจึงส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นบางพื้นที่โดยการคาดหมายลักษณะอากาศรายภาคในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้บริเวณภาคเหนือจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางและตากอุณหภูมิต่ำสุด 24-29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 39-42 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 25-29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 39-41 องศาเซลเซียส ภาคกลาง อากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี และอุทัยธานี อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 38-41 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ โดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 26-30 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-40 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก อากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-39 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก อากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 28-29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-40 องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ถึงแม้ว่าคลื่นลมในช่วงนี้ยังคงมีกำลังอ่อน แต่ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือ เดินเรือด้วยความระมัดระวังในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วย หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในวันที่ 23 เมษายน จะเห็นได้ว่าลมที่พัดเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทย จะเปลี่ยนมาเป็นลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งมีกำลังแรงมากขึ้น จากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นที่มีกำลังปานกลาง แผ่ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ รวมถึงประเทศจีนตอนล่าง ซึ่งจะส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเราเริ่มมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นในหลายพื้นที่ ประมาณ10%ถึง 30%ของพื้นที่โดยกระจายตัวตั้งแต่บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยจากโมเดลจะเห็นได้ว่าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีฝนกระจายตัวได้ดีมากกว่าภาคอื่นๆ จากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปจะเห็นได้ว่า บริเวณประเทศไทยของเราจะเริ่มได้รับอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นในช่วงวันที่ 24-25 เมษายน ซึ่งจะเห็นได้จากเส้นไอโซบาร์ที่ 1012 ที่เริ่มเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จึงส่งผลทำให้วันที่ 24 เมษายน จะเริ่มมีพายุฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้น ตั้งแต่บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยจากโมเดลเห็นพื้นที่สีแดงกระจายตัวอยู่เล็กน้อยในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยจะเริ่มส่งผลกระทบตั้งแต่ช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำ หลังจากนั้นกลุ่มฝนจะก่อตัวใหม่ในช่วงบ่ายของวันที่ 25 เมษายน จากการแผ่เข้ามาช้อนปะทะของมวลอากาศเย็น รวมถึงอิทธิพลของลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงมากขึ้น หอบนำความชื้นเข้ามาเสริมอีกแรง ประกอบกับยังมีลมตะวันตกเฉียงเหนือที่พัดนำความชื้นเข้ามาสมทบจากทางฝั่งทะเลอันดามันอีกด้วย จึงส่งผลทำให้ทุกภาคจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นบางแห่ง โดยจะมีลมกระโชกแรง ฟ้าร้องฟ้าผ่า และลูกเห็บตกเกิดขึ้นบางพื้นที่ด้วย โดยจะส่งผลต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 26 เมษายน 2566 โดยคาดว่าในช่วงดังกล่าว จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวอยู่ประมาณ30%ถึง 40%ของพื้นที่ หลังจากนั้นในวันที่ 27 เมษายน มวลอากาศเย็นจะเริ่มอ่อนกำลังลง ส่งผลทำให้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้เริ่มอ่อนกำลังลงตามไปด้วย แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ หลังจากนั้นหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อน จะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราอีกครั้ง ส่งผลทำให้วันที่ 28 เมษายนเป็นต้นไป บริเวณประเทศไทยของเราจะกลับมามีอุณหภูมิสูงขึ้นโดยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันประกอบกับในช่วงดังกล่าวฝนจะลดลงอย่างมากจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพและเตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและแปรปรวนอย่างต่อเนื่องหากพื้นที่ใดต้องเจอกับพายุฤดูร้อนก็ขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง ไม่ควรสวมใส่โลหะและควรหลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรและอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงเอาไว้ด้วยและแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ